ครับครับ ให้อยู่บ้านนอกเฮา ได้กบได้เขียดมาก็ คนเขียดก็แซ่บ มาเด้อพี่น้องกินข้าว ข้าวเหนียวมาแซ่บ ข้าวเหนียวแซ่บ คนกำลังกินแซ่บก็จังได้แซ่บนะ ไว้กำลังแซ่บ
เป็นต้นหอมเหรอ
เฮ็ดหยัง
เด็ดต้นหอม
นี่บ่ต้นหอม
หัวหอม เก็บหัวหอม ขึ้นมาเล่นทำไม ลงไป
กินข้าวคำใหญ่ๆป้านบ่ได้เคี้ยวเว้ย ป้านกลืนลงเลยไหม กินข้าวมันก็ลงไปมันก็